รายการนี้เหมาะสำหรับสาววายและชาววาย คนไม่วายดูได้ แต่ระวังหัวใจละลาย กลายเป็นสายวายเต็มตัวนะจ๊ะ
Three, two, one.
จะไปไหนล่ะจ๊ะ
วันนี้ฉันนัดผู้ชายไว้จากพระเอกหนุ่มสองคนกับพระเอกสาวสองคนจากซีรีส์ด้ายแดง เดี๋ยวตามโซไปดูกัน ตอนนี้ก็มาอยู่กับคุณบุญแล้วก็คุณโอมนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปพบคู่ของเรา วันนี้พี่มีอะไรกิมมิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับด้ายแดงมาให้เล่น มีให้เลือกสองเส้น
เส้นเล็กกับเส้นใหญ่
ไหนวะเส้นหนึ่งกับเส้นสอง
ผมเอาสองแล้วกันครับ
ฉะนั้นของพี่บุญต้องเป็นคู่ที่หนึ่ง
ครับผม
ซึ่งถ้าเราเข้าไปแล้วเราไม่ใช่คู่เราเองรายการจะจบลงตรงนั้นเลยพร้อมไหมล่ะ
พรหมลิขิตหรือจะสู้บัตรเครดิตที่ได้
เออถูกคู่ถูกคู่อ่ะมานั่งเลยมานั่งเลย มาหลังเราเจอคู่ของเราแล้วแนะนำตัวก่อนเลยจ้า
สวัสดีครับผมโอมฐิติวัฒน์ครับ
ครับผมฟลุ้คณทัศน์ครับ
สวัสดีครับเปรมวรุษครับ
สวัสดีครับบุญนพนัทคณชัยครับ
feedback ตอนนี้เป็นไงบ้างหลังจากผ่านมาเขาเรียกว่าแบบเป็นสิบตอนแล้ว
ที่แบบก็ดีมากคนก็แบบชื่นชอบแล้วก็เนื้อเรื่องมันก็กำลังเข้มข้น
เข้มข้น
ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ทุกอาทิตย์ที่เล่น
ดีใจครับดีใจ
เราไปปั่น
ปั่นกันเองนะ
เราก็
นึกว่าจักรยานนึกว่าจักรยาน
ปกติเล่นมุกไม่ขำแบบนี้มาเลย
ก็แห้งอย่างเงี้ย
เล่นแล้วก็จะผมขอโทษ
ถามถึงความฟินของคู่เราดีกว่า หลังจากนี้มันจะฟินมากน้อยขนาดไหน
ความฟินมันก็จะไปมากกว่านี้ขึ้นเรื่อยๆครับ
เรื่องมันจะค่อยๆ peak ขึ้นไปเรื่อย
หลังจากนี้นอกจากเราจะแอบล้วงของเขาแล้ว
ไม่
เออเราก็จะไปมีอย่างอื่นแล้ว
บนเตียงเราก็มีนะโอม
อุ้ยตื่นเต้นฉันอยากรู้แล้วเออ
เคาน์เตอร์ครัวเราก็มีมาแล้ว
ที่ในระเบียงไงบนระเบียง
เฮ้ย
ระเบียงไหน
อีกแค่หลังคาบ้านแล้วนะ
อุ้ยทำไมทำไมไปหลายที่จังคู่หลักเป็นคู่ที่เพิ่งจะเริ่มมาหวานกันเจนี่ไปอ่อยเจนี่
เฮ้ย
นี่งงมากนอนไม่หลับเราต้องนั่งรถไปหาเขาเราอยากจะไปนอนกับเขาเหรอ
แอร์มันเสียพี่ นอนนอนนอนพลิกไปพลิกมาอยู่ไม่ใช่อะไรนะ มันร้อน
มันร้อน
ไม่แต่ตอนหลังขอก่อน
แอร์ห้องเขาเย็นเกินไปนะ
ไม่เกี่ยวว่า
มันร้อน
โค้งสุดท้ายแล้วรู้สึกไงบ้างมันกำลังจะจบแล้วสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ไม่อยากให้มันจบครับคือทุกวันเสาร์ตอนเนี้ยทุกเวลาที่เราได้มานั่งดูอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่อยากให้มันจบพอจบ
ไปดูบ้าน
ไม่จริง
ไป
ดูห้องตัวเอง
เลย
ความเยอะแยะแบบนี้
เธอดูห้องตัวเองล่ะเขามาดูห้องเธอ
เก่ง
เราคู่นี้เราดูที่ไหน
ดูที่บ้าน
ที่บ้านบ้านใคร
ดูบ้าน
บ้านของตัวเอง
มีบ้านอยู่ด้วยกัน
ว้าน้องฟุ๊คเขินแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่ได้เขินเลย
ฝากติดตามด้วยนะครับผมซีรีส์เรื่องด้ายแดง Until We Meet Again นะครับซึ่ง อี พี หลังๆนี้ก็จะเริ่มเข้มข้นแล้วก็สนุกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
on air วันไหนนะ
ทุกวันเสาร์
กี่โมง
สี่ทุ่มครับผม
แล้วถ้าเกิด inter fan อ่ะ
ก็ทางช่อง Channel YouTube
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
จากนี้ก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวเรามีเล่นเกมเพื่อกระชับความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะจ๊ะเอาไปเลยจ้า หนึ่งนาทีไปจ้า
แรก
ถูก กับด้าน กับด้านเออเออเออ
เออ
อืมเปลี่ยน กลับด้านอีกแล้ว
เพนกวิน
อืมอืม
เออเออ เอาใหม่เอาใหม่ อะไรอ่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอาเอาช้าช้าช้า แมวน้ำ
ใช่
แมวน้ำ
โอ้โห
งูปลาไหล เออจระเข้ เออ
เออเล่นกันถูกแล้ว
เออ ฮะ
เล่น
อะไรอ่ะ
พูดไม่ได้อ่ะ
หมดเวลาจ้าหมดเวลาจ้า
ปลาไหลไฟฟ้า อีกอันคือนกยูงลำแพน
อ่ะได้ไปสองคะแนน
ถ้าสามสิบวิคือไม่ได้เลย จริง
อ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นว่าอีกคู่หนึ่ง
โอเคครับ
นะจ๊ะโอเคขอบคุณค่ะ
ยากมาก
โอ้ยยากเลย
มันคืออันเนี้ย
และ
ไม่ใช่
ครับ
โอ้
เสือเสือสิงโต
เสือสิงโต
โอ้
ปลา
ปลาอะไร
ปลาปลาปลาฉลามปลากระเบนปลาไอปลาไหลปลาช่อน ปลาบู
ถูกต้องปลาบู
ลิง
ใช่ถูกต้องครับ แล้วก็ ไม่ใช่อันนี้สิ
อะไรวะโคล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่กินแบบถั่ว
กินกินอะไรนะ
กินแบบถั่ว
เฮ้ย
เดี๋ยวที่เราพอหนึ่งอะ
เออลิง
นม
อะไรวะ เออ หาง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สล็อต
ไม่ใช่สล็อตคำง่ายๆเลยพี่โอม
โคล่า
โน มันคืออันนั้นน่ะ จะไปยังไงดีอ่ะ
เออจิงโจ้
ไม่ใช่
หมดเวลา
กระรอกกระรอก กระรอก
บทลงโทษเราให้คู่นี้สั่งคู่นี้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
นะเรารู้จักกันมานานนะ
ห้าวินาที
กัดหู
พี่บุญนะเคยกัดเปรมแล้ว
เออ
ให้เปรมกัดพี่บุญบ้าง
นี่คงเป็นเปรมบุญแล้วนี่คงเป็นเปรมบุญแล้ว
ตรงนี้นะที่เหลือมันเจาะหมดเลยอ่ะ
ตรงนี้นะ
หนึ่งสองสาม
สอง สาม
อย่ามีลิ้นดิ
กินข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลย
ได้กินใช่ไหม
เอ้ย
สี่ ห้า
โอเค อ่ะฝากหน่อยกิจกรรมเห็นบอกว่าวันที่หนึ่งเราจะไปดูตอนจบด้วยกัน
เราก็จะมีดู อี พี สุดท้ายด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะมี
แฟนมิตไปในตัวด้วยครับ
ทั้งหมดกี่รอบครับ
สองรอบครับ
ครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถทำอะไรครับ
ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่
Ticketmelon ครับ
พิเศษแน่นอน
พิเศษแน่นอน
มากกว่าการกัดหูเมื่อกี้แน่นอน
โอ้
ไม่บอกดีกว่ารอรอดูดีกว่าครับให้ลุ้นกัน
เซอร์ไพรส์แน่นอน
แน่นอน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ใครก็ได้
เท่าไหร่